ละครภูเขาเงาพยัคฆ์โอ้โหกำลังสนุกเลยนะครับผมต้องบอกว่าบู๊ฉ่ำทุกตอนคุณผู้ชมแถมความดราม่าเนี่ยมีมาไม่พักเลยนะครับแต่มันจะมีอยู่คู่หนึ่ง
จริง มีอยู่คู่นึงแหละ
นี่นะฮะคู่นี้เลยฮะคุณผู้ชมครับผมมันนี่กิจจำนงและมิ้นท์พรทิวานะครับที่จะมาเบรกความตึงเครียดทั้งหมดในเรื่องทั้งคู่เป็นสีสันประจำเรื่องนะครับผมเจอกันครั้งแรกนะเหมือนจะปิ๊งกันซะแล้วพลอย
เป็นแบบด่วนหวานเหรอ แต่แอบกัดกัดนิดๆเหรอ
spark ไว เออกัดกัดนิดนึง spark ไวเหมือนเธอเลยนะ
ฮะ
เหมือนเธอเป๊ะ
โยนอย่าโยน
นะฮะต่างฝ่ายต่างเขินกันไปมาแต่ว่าถ้ามันจะรักกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเรื่องมันจะจบเร็วเกิน
ใช่
นะครับต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นยังไงนะฮะจะมีความดราม่าเหมือนคู่พระนางไหมบอกเลยว่าโอ้โหทั้งมันนี่กับมิ้นเนี่ยคือตัวจี๊ดของเรื่องเลยนะครับ
เป็นสีสันของเรื่องใช่ครับเราเบรกความดราม่าหรือว่าความบู๊กระหน่ำอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็มาเจอคู่เราสองคนบอกได้เลยว่าสนุกสนานมีมีบู๊บ้างครับแต่เป็นบู๊แบบว่าบู๊ไม่เก่งเพราะว่าเราอ่ะเราเราจะเก่งในเรื่องของการใช้สมอง
ใช่เขาไม่ได้แบบบูเทพแต่เขาเหมือนแบบเออเอออะอะอะชนะเฉยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลิก character เหมือนกันค่ะปกติจะไม่ไม่ใช่แนวนี้ค่ะเรื่องนี้มาเป็นแบบสาวน้อยสดใสแล้วก็แบบ ชอบ อาเจ้อะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนี้เลยค่ะใช่ก็ต้อง keep แบบ character ตลอดเวลาตอนที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเราดูความสดใสของคู่นี้กันได้นะครับผมในละครภูเขาเงาพยัคฆ์เย็นนี้เวลา
ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.